ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับช่องลูกข้าวเหนียวเสียวอีสานทุกท่านเด้อครับพี่น้องนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับผมเองว่าที่กับพาพี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านนะครับมาในคอนเทนต์นะครับที่ได้รับความสนใจนะครับเมื่อคลิปที่แล้วนะครับจากคุณพ่อทางพ้นท่องนะครับวันนี้ก็ขยับมาหาคุณพ่อทางอำเภอจตุนะครับผมวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกคอกหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับในเรื่องคอนเทนต์ของ มือใหม่เลี้ยงงัวนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์ที่ผมอยากจะนำเสนอนะครับผมมือใหม่สำหรับผู้ ข้าราชการเกษียณหรือ early มานะครับยังว่ามีแนวทางในการประกอบอาชีพเฮ็ดแนวใดนะครับผมอยู่เงาๆเฮ็ดบ้านสวนนะครับถาลูกถาเต้านะครับมาจากกรุงเทพกรุงไทยหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดมาเยี่ยมบ่มีแนวเฮ็ดผมว่าเลี้ยงงัวก็ถือว่าเป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวไปหูจักกับเจ้าของคุณเพื่อนครับผมสวัสดีครับคุณพ่อครับผม
สวัสดีครับ
คุณพ่อแนะนำตัวจังหน่อยนะครับผม
ครับพ่อบำเพ็ญคำแก้วครับ
คุณพ่อบำเพ็ญคำแก้วนะครับผมนะครับหรือซื้อที่บ้านเรียกคุณพ่อยังก่อนครับ
พ่อหำครับ
พ่อหำนะครับผมเอานะครับคุณพ่อเป็นข้าราชการ early เนาะนะครับ
ครับครับเออเลยครับ
มาจากปีแล้วครับพ่อ early มาจากปีแล้ว
ว่าช่วงเมษาปีที่แล้ว
เมษาปีที่แล้วครับพี่น้องนะครับเมษาปีที่แล้วนะครับผมก็ early มาแล้วก็ยังพันมีแนวเฮ็ดคุณพ่อวางแผนบ่ครับพ่อก่อน early สิเฮ็ดหยังตอนแรกคิดไว้
ครับก็คิดได้ประมาณว่าสิมาเฮ็ดฟาร์มงัวเล็กๆนี่แหละครับ
เฮ็ดฟาร์มงัวเล็กๆนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ผมมากก็ถือว่าบ่เล็กเลยครับหลายตัวอยู่นะครับนะเพิ่นก็มีพี่มีน้องซอยเลี้ยงอยู่อีกมีอยู่2คอกนะพ่อเนาะ
ครับ สองข้อ
สำหรับมื้อนี้ก็มาคอกที่พ่อเพิ่นดูแลเป็นหลักนะครับอีกคอกนึงก็จะเป็นพี่เป็นน้องเบิ่งให้ก็เป็นบราห์มันลูกผสมแล้วก็ลูกกระทบคือกันนะคอกนั้นนะครับแต่ว่าก็งัวมื้อนี้เพิ่นเอาไปทงเนาะ
ครับ
นะครับผม
ตรง
เดี๋ยวมื้อนี้คุณพ่อก็เฮ็ดมาจากเดือนจากปีแล้วพ่อคอกนี่ตั้งแต่เริ่ม
ข้อนี้เฮ็ดมาได้2 ปีแล้วครับ
2 ปีแล้วเนาะแต่คือเตรียมตัวมาตั้งแต่ก่อนพ่อที่ early เนาะ
ครับ
ก่อนที่ออกมาเฮ็ดนะครับผมก็ดูแลแต่คนพ่อของพ่อนี่
อันนี้ดูแลสองคนครับ
2 คนนะครับผมดูแล2คนกับแฟนเนาะ
กับแฟนครับ
กับแฟนดูแลกัน2คนจักโตพ่อที่ดูแลกันอยู่นี่งัว
เก้าโตครับ
9 โตนะครับพี่น้องนะครับแต่ว่ามื้อนี้มีที่เด็ดเลยนะครับเดี๋ยวผมเปิดหัวได้ที่เด็ดงามๆให้คุณพ่อเพิ่นพาเบิ่ง
ครับ
นะครับผม มื้อนี้หลักๆของคุณพ่อมีทั้งลูกผสมลูกกระทบแล้วก็บรามันพันธุ์แท้นะครับก็คือเมกันบรามันเลือดร้อยนะครับผมงามๆนะครับผมแนวทางข้อคุณพ่อเฮ็ดนี่จะเฮ็ดเป็นแนวใดครับหลักๆเลย นะครับ
ครับ ก็สิ เฮ็ด ก็ว่าสิเก็บสะสมเลือดลอยไว้นะครับ
เลือดร้อยเฮ็ดเป็นงัวต้นน้ำเนาะพ่อเนาะ
แล้วก็ ครับเมื่อต้นน้ำครับ
งัวต้นน้ำแล้วก็สำหรับเกษตรกรผู้อยากจะได้สายพันธุ์พันธุกรรมดีๆชัดเจน
ครับ
นะครับอยู่นี่คุณพ่อก็จด F พร้อมเนาะพ่อเนาะ
เกิดเอฟครับ
จด F นะครับผมผู้ใดอยากได้พันธุกรรมดีๆของพ่อขัดมีพ่อแบ่งกับโตลูกออกมาคุณพ่อเพิ่นก็สามารถที่จะแบ่งไปได้ก็ถือว่าเป็นกำไรนะครับอันนี้คือแนวทางในการเลี้ยงของคุณพ่อเพิ่นนะครับสำหรับผู้เลี้ยงงัวขุนก็เฮ็ดได้นะครับแต่ถ้าคุณพ่อเพิ่นเลือกที่จะเฮ็ดเป็น งัวต้นน้ำก็คืองัวแม่พันธุ์ผลิตลูกขายเนาะพ่อเนาะ
ครับ
มีแม่บอกแม่หยังแต่ว่าคันตัวใดมักใบชอบน้ำกันก็คือแบ่งๆกันไปเป็นกำไรนะครับพูดเอาไปต่อกับไปเลี้ยงต่อได้ นะครับเอามื้อนี้มีจักตัวพ่อนี่เนี่ยให้พ่อแนะนำก่อนตัวที่แรกนี่งามๆนะครับตัวนี้ชื่อว่าน้องหยังครับ
ครับ ตัวนี้ชื่อน้องอ้ำครับ
น้องอ้ำนะครับผมเอานะครับ เชื่องว่าพ่อเขาไปจับได้ปะ
จะได้เยอะครับ
ได้พ่อเอาคุณพ่อเขาไปจับนะครับผมคุณพ่อไปจับจังไว้นะครับ
เยอะ
<laughs> เอานะครับ
พวกสูงมาได้2 อาทิตย์
อ๋อ2 อาทิตย์นะครับผม เอาเบิ้งนะครับ
ครับ
น้องอ้ำนะครับ
มา
โอ้งามครับพี่น้อง
ครับ
นะครับ
ตื่นกล้องครับ
เดี๋ยวผมพาเขาไปเบิ้งทางคุณนะครับเดี๋ยวอ้อมไปเบิ้งครับพี่น้อง สูงใหญ่ครับพี่น้อง น้องอ้ำพุ่นนะครับ เดี๋ยวนะครับน้องอ้ำนะครับเป็นลูกพ่อได้ก็ครับพ่อตัวนี้
ของลูกอาปาเช่ครับ
ลูกอาปาเช่นะครับผมเอาครับ เป็นลูกสาวอาปาเช่จักเดือนแล้วพ่อ
23 เดือนครับ
23 เดือนตอนนี้เห็นว่าติดท้องแล้ว
ครับ
นะครับติด
ต้อง 3 เดือนแล้วครับ
ท้องก็พอได้ครับ
ต้นโคครับ
ลอนโคนะครับท้องกับลอนโคแยกเพศครับพี่น้องนะครับโอ้สูงใหญ่ยาวนะครับพี่น้อง สุดยอดเลยงัวเพิ่น เดี๋ยวผมพาเขาไปเบิ้งนะครับเดี๋ยวเขาไปเบิ้ง งัวงามงัวเงินแสนเลือดลอยนะพี่น้อง เบิ้งนะครับงามๆนะครับ เบิ้งพี่น้องท้องร่อนโคเด้อพี่น้องนะครับท้องร่อนโค งามนะครับ สูงร้อยเท่าไรพ่อ
160ครับ
160นะครับพี่น้องเบิ้งนะครับ สูง160เมกันบรามัน100นะพี่น้อง จักเดือนละพ่ออายุท้อง
เยอะต้อง3 เดือนครับ
3 เดือนนะครับพี่น้องนะครับราคาเพิ่นก็ว่าหลักหกคุณละครับพี่น้อง นะครับอันน้ำเขามาถือว่าเป็นตัวราคาสูงสุดในคอกเพิ่นแล้วนะครับอันนี้คือความฝันของคนอยากมีอเมริกันบรามันพันธุ์แท้นะครับ เบิ่งนะครับ เสียงดีนะครับ เอาเริ่มปรับกินได้แล้ว <laughs> เบิ่งสีพี่น้องแดงเข้มเม็ดมะขามเลยนะครับ สูงใหญ่นะครับ160นะครับอันนี้คือเว้ากันก็คือบ้านเฮาเอิ้นแม่บอกนะครับเอาผู้มักงัวใหญ่งัวงามแม่บอก นี่นะครับท้องพอนอกแล้วพี่น้องแยกเพศนะครับเลือดร้อยเพิ่นส่วนมากจะใส่แยกเพศเพื่อที่ต้องการจะได้เพศเมียนะพ่อเนาะ
ครับ
เอา นะครับเดี๋ยวเบิ่งตัวต่อไปของพ่อเพิ่นนะครับอันนี้ก็เป็น เลือดร้อยอีกจักตัวหนึ่งนะครับเลือดร้อยของพ่อมี2ตัวนะพ่อเนาะ
โตครับ
เลือดร้อยมี2ตัวนะครับเลือดร้อยมี2ตัวของพ่อนะครับเดี๋ยวเขาไปเบิ่งนะครับ อันนี้เลือดร้อยอีกตัวหนึ่งนะครับของคุณพ่อนะครับคุณแม่ยังก็ครับซื้อว่าตั้งใดครับตัวนี้
แม่ซินนี่ครับ
เอานะครับแม่ วินนี่บอกครับ
ซินนี่
ซินนี่นะครับเอานะครับ ท้องที่ไหนล่ะพ่ออยู่ในท้องเพิ่นนี่
ท้องที่2ครับ
ท้องที่2นะครับก็พ่อได้พ่อตอนนี้
ก็ซุปเปอร์เอกครับ
ซูเปอร์เอ็กนะครับเอาท้องซูเปอร์เอ็กพี่น้องนะครับจักเดือนแล้วพ่อ
ท้อง8 เดือนครับ
8 เดือนนะครับเอา8 เดือนท้องซูเปอร์เอ็กนะครับสิคลอดเด้อพี่น้องนะครับติดจองไว้พ่อในท้อง
<laughs> ยังครับ
ยังแต่ติดจองนะผู้ใดอยากมาจองเด้อพี่น้องนะครับลูกซูเปอร์เอ็กนะครับเกิดกับแม่ อเมริกันบรามัน100นะครับสายใดครับแม่เพิ่นนี่ ได้ใบ
แม่เพิ่น แม่ติดกลมอยู่ครับ
อ๋อแม่ติดกลมเนาะ
ครับ
นะครับแม่ติดกลม
พ่อสายวิน
นะครับพอเป็นสายวินเชสเตอร์สายแม่สายรางเพิ่นเป็นติดกลมเนาะของแม่เพิ่นเนาะ
ครับ
นะครับเอานะครับท้องซุปเปอร์เอกเด้อพี่น้องนะครับใครที่ติดตามช่องลูกข้าวเหนียวนะครับตัวจริงซุปเปอร์เอกเห็นแล้วนะครับว่าผลงานนะครับเป็นพอน้ำเข่าคือกัน นะครับเป็นพอนอกคือกันโค้งสร้างบ่แพ้งัวนอกตัวดังๆเลยพี่น้องซุปเปอร์เอกนะครับ เอา นะครับอันนี้ราคา กันติดท้องใกล้ขวดขนาดนี้นะครับใครอยากได้ลูกคนจังมาจองเอาเด้อต้องลูกซะก่อนพ่อเพิ่นว่านะครับ เอาครับพี่น้องมาเบิ่งอันนี้เป็นแม่ลูกนะพ่อเนาะ
ครับ
อันนี้แม่ลูกนะครับ แม่เป็นงัว ลูกผสมบราห์มันพี่น้องสูงประมาณ160ได้นะครับแม่เพิ่นประมาณ155นะครับ เบิ่งครับพี่น้องเบิ่งลูกสาว
ครับ
นะครับ อันนี้ลูกติดแม่มาเนาะพ่อเราซื้อมาติดแม่แม่สีดำ
ท้ องติดแม่นะครับ
นะครับ มีเปิดราคาอยู่เด้อพี่น้องนะครับนี่คอกพ่อนะครับวันนี้ผมมาฮอดคอกฮอดฟาร์มกะทีให้พ่อเพิ่นเปิดราคาสู่ฟังนะครับ ว่าเพิ่นเลี้ยงงัวแบบใดนะครับ ให้อาหารมื้อละจักเวลาพ่อ
อาหาร ช่วงเช้านี่สิให้ยาสดครับ
ช่วงเช้าให้ยาสด
ครับใกล้ๆเที่ยงก็เป็นฟางครับ
ช่ วงก่อนเที่ยงก็เป็นฟางนะพ่อเนาะ
ครับ
เอาครับยาให้เวลาเดียวบ่
เวลาเดียวครับ
ช่วงแรกให้กินบ่ช่วงบ่าย
ช่วงแรก บ่ครับ
บ่ายๆคือเป็นฟางตลอดเลยจนถึงกลางคืนนะครับผม
เป็นฟางตลอดครับ แล้วก็
อันนี้ก็คือหลัก
ตอนแรกก็เป็นอาหารข้นครับ
อาหารข้นถือตัวละจักโลพ่อ
ตัวละ3 โลครับ
ตัวละ3โลนะครับประมาณนี้นะครับตัวละ3กิโล อันนี้ก็แม่บอกครับพ่อมันเลือกเขามานะครับผมก็เป็นลูกผสมนะพี่น้องนะครับเลือดร้อยเพิ่นมีแค่2ตัว2ตัวที่แรกนะครับที่เหลือก็เป็นลูกผสมเบิดนะครับแนวทางบ้านเฮาเลี้ยงก็เป็นลูกผสม เป็นหลักนะครับเดี๋ยวพาไปเบิ้งที่เด็ดนะครับสาวน้อยลูกอันดามันงามๆพี่น้องเดี๋ยวผมพาไปเบิ้งนะครับ พี่น้องพามาเบิ้งนะครับแม่ลูกได้พี่น้องนะครับคู่นี้นะครับของพ่อเพิ่นแม่ลูกนะครับลูกสาวอันดามันนะครับลูกสาวอันดามันดีบีนะครับของ โชคเนรมิตฟาร์มนะครับจักมือแล้วพ่อควาได้จักมือแล้ว
ได้3 อาทิตย์แล้วครับ
3 อาทิตย์นะครับผมเห็นพ่อบอกว่าคู่นี้ผู้ใดอยากได้แม่ลูกนะครับผมอยากได้แม่ลูกไปเลี้ยงนะครับ งัวคลอดลูกเห็นโตแล้วนะครับแม่สูงประมาณ145นะครับเป็นลูกผสมนะครับลูกสาวอันดามัน เบื้องพี่น้องโค้งสร้างสีนี่ไม่ต้องห่วงครับนะครับมาเต็ม นะครับ เบื้องครับพี่น้องลูกแรกว่าพ่อนี่
ลูกแรกครับ
ลูกแรกนะครับผมเปิดแจ็คบาทกับพ่อตัวนี้เอาเปิดให้พี่น้องฟังนะครับผู้อยากได้งัวแม่ลูกไปเลี้ยง
เปิดไว้12ครับ 120,000ครับ
เปิดไว้ 120,000เด้อพี่น้อง120,000ราคาห้องมาต่อกับเพิ่นเอา
ครับ
นะครับอยากได้น้ำคุณพ่อเพิ่นไปเลี้ยงคู่แม่ลูกเป็นลูกผสมนะครับลูกดีบีอนามันนะครับของ โชคเนรมิตฟาร์มนะครับผมถือว่าเป็นพอนอกนะพี่น้องพอน้ำเข่านะครับดีบีอนามันนะครับหลายท่านยังไม่รู้จักนะครับผมตัวนี้เป็นพอนอกน้ำเข่านะครับฟาร์มดีบีเดทลิงเลดบามันขออภัยนะครับพี่น้อง นะครับ งามนะครับตัวนี้ ก็ที่เด็ดเลยนะครับผมลูกแรกพร้อมนะครับแม่สดดี นะครับนิสัยเชื่องอยู่นะพ่อเนาะ
เชื่องครับ
เชื่องนะครับงัวของพ่อเองแม่สูงประมาณ145นะครับถือว่าน้ำนมดีนะครับลูกก็ถือว่าเต็มดีนะครับออกมานะครับเดี๋ยวที่อยู่ถ่ายคลิปเด้อพี่น้องก็เบอร์โทรเดี๋ยวผมถามให้นะครับอยากมาเบิ่งตัวจริงอยากมาซื้อเบิ่งคลิปแล้วก็อยากฟ้าวซื้อยันผู้อื่นเอาก่อนนะครับ <laughs> เอานะครับอันนี้แหละครับเกษตรกรเพิ่นเลี้ยงเองราคาหนาคอกก็ถือว่าพ่อฟังนะครับในราคา120,000ได้แม่ลูกแล้วก็ได้ลูกคอนอกนะครับดีบีอันดามันเป็นตัวเมียเด้อพี่น้องนะครับแข้งขาดีนะครับเดี๋ยวไปเบิ้งอีกคู่หนึ่งนะครับผม เบิ้งทางพี่นะครับมีอีกคู่หนึ่งนะครับ อันคู่นี้เป็น งัวเพิ่น เห็นว่างัวเป็นงัวน้องบ่ครับคู่นี้
ครับครับ
อันนี้เพิ่นก็มาเลี้ยงน้ำกันนะครับพี่น้องมีพื้นที่มาเลี้ยงตัวนี้ลูกพ่อใดพ่อ
เอ้ย
ลูกโค้มโตหรือลูกหลอด
ลูกหลอดครับแต่ว่า
ลูกหลอด
ชื่อว่าไรครับตอนซื้อมากอะท้องติดท้อง
อ๋อติดท้องมาแล้วนะครับผมอันนี้ก็ลูกแรกขึ้นกันบ่พ่อตัวนี้
ลูกที่สองครับ
ลูกที่สองนะครับลูกตัวเมียเพิ่นโชคดีนะครับคุณพ่อเพิ่นงัวเพิ่นออกคลอดลูกมามีแต่ตัวเมียนะครับที่3-4ตัวออกมาตัวเมียเบิดเลยนะครับเอานะครับถือว่าเป็นความโชคดีเพิ่นไม่ได้ใส่แยกเพศนะพ่อเนาะ
บอครับ
เอาคู่นี้บ่ทันได้เปิดเด้อครับพี่น้องนะครับคู่นี้เพิ่นว่าบ่ทันได้ถามญาติ <laughs> เพิ่นเลยบ่กล้าเปิดให้นะครับแม่ก็อยู่ประมาณ145ได้ นะครับอันนี้ก็แม่บอกแม่เข้าเพิ่นอยู่คอกนะครับ ตัวนี้เป็นลูกกระทบเนาะ
ครับ
นะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งลูกเพิ่นนะครับแต่ว่าลูกเพิ่นเปิดราคาอยู่แต่ตัวนี้เพิ่นก็ว่าสิเอาไว้ถ่ายเฮ็ดแม่บอกนะครับเป็นลูกกระทบสูงประมาณ155โดยประมาณนะครับ155โดยประมาณ ลูกกระทบ สูงไงนะครับ งาม ผสมอีกไว้พอดิตัวนี้หรือว่า
ยังครับ
เพิ่งล่างมดลูกไป
ครับครับ
เพิ่งล่างมดลูกไปนะครับพอเราบอกว่า เพิ่งล่างมดลูกไปเดี๋ยวล่อขึ้นนะครับล่อรอบนะครับ เอา แม่นี่เดี๋ยวพ่อตัวนี้ F1 บอกว่า
ครับส่งจดเอฟเหรอ
ทรงจด F แล้วเด้อครับพี่น้องนะครับก็หลักการก็คือคุณพ่อเพิ่นจดทะเบียนฟาร์มแล้วก็งัวอยู่ในคอกพ่อก็จดลูกผสมก็จดเป็น F1 เนาะพ่อเนาะ
ครับ F1 ครับ
นะครับทรงจดไปแล้วนะครับใกล้ได้ไปไหมพ่อ
ก็ส่งไปได้3 อาทิตย์แล้วครับยัง
BPK บอกว่า
BPK ครับ
BPK F1 นะครับเอานะครับ ตัวนี้เปิดไว้ร้านไปได้พ่อตัวนี้ F1 งัวสาว
งูสาวเปิดไว้100,000ครับ
เปิดไว้100,000นะพี่น้องนะครับ F1 งัวสาวนะครับสูงประมาณ142 143ประมาณนี้นะครับผม เอานะครับโบดเข้มนะครับเอาคอขา เอาได้เบิดนะครับโครงสร้าง
ลูกซีไว้ครับ
ลูก CY096 ก็ว่า
ครับ
นะครับเอาลูกสาว CY096 เด้อพี่น้อง นะครับ เอาส่งจด F มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผู้ใดสนใจมาเบิ่งตัวจริงเอาครับพี่น้องนะครับตัวจริงก็ถือว่าครบเครื่องนะครับเป็นงัวโบดเนื้อหนังดี
18 เดือนครับ
18 เดือนแล้วอีกบ่กี่เดือนกับ2 เดือน3 เดือนก็ได้พ่อผสมนะพ่อเนาะ
ครับ
อีก 2-3 เดือนก็พ่อผสมแล้วนะครับ เอา นะครับ มีอีกหลายตัวนะของเพิ่นนะครับเดี๋ยวก่อนสิไปอีกทางฟังพุ่นนี่เดี๋ยวให้ถามคุณพ่อรายละเอียดเรื่องจังน้อยนะพ่อเฮ็ดคอก พ่อเฮ็ดจังล็อกคอกนี่
ให้เป็น8รอบครับ
8ล็อกงบประมาณหลายปานใดพ่อ8ล็อกนี่
เฮ็ด2รอบครับ
2รอบก็เฉลี่ยรวมทั้งเบิดประมาณเท่าใดเบิด
ครับรอบแรก ประมาณ200,000ครับ
ประมาณ
ครับ
200,000นะครับเบิดประมาณ200,000ก็คือรวมค่าเหล็กตัวของพ่อใส่เหล็กเกรดดีเลยครับเหล็กใหญ่นะครับเหล็กแป๊บ
ครับ
หนาได้พ่อนี่
2 นิ้วครับ
2 นิ้วนะครับพ่อใส่2 นิ้วเลยนะครับ ถือว่าความแข็งแรงผมการันตีให้ว่าแข็งแน่นอนนะครับ2 นิ้วนะครับเฮ็ด2รอบเบ็ดเสร็จเบิด200,000นะครับกับความยาวความกว้างเท่าไหร่พ่อ หนา
4
4คูณเท่าไหร่
กว้าง4 เมตรครับ
ยาว
ยาว8 เมตรครับ
นะครับเอานะครับ4คูณ8ได้พี่น้องนะครับผมก็ว่าถือว่าเป็นอยู่ในช่วงถือว่ามาตรฐานเลยนะพ่อ
ครับ
นะครับก็งัวก็ได้ย่างออกกำลังกายพี่น้องเบิ่งคุณกับยาวไปหอดทั้งหลังเลยนะครับ
ด้านนี้8 เมตรครับ
นะครับยาว8 เมตรหน้ากว้าง4 เมตรนะครับ
ด้านนี้10 เมตรครับ
ทางพี่พอเอาเป็น10 เมตรเลยนะครับเอาฟังทางพี่นะครับ หลังคาก็ถือว่าเป็นสันไทยนะครับ เหล็กกล้องไม่ขีดเนาะนะครับถือว่าโครงสร้างโล่งเลื่อนนี่ถือว่ามั่นคงนะครับแล้วก็ล่างคุณพ่อเฮ็ดเป็นแบบ ล่างปูนเนาะพ่อเนาะ
ล่างปูนครับ
นะครับแบบนี้ดีป่ะพ่อกับพ่อไปซื้อถังมาตัด อันใดดีกว่าเอาสำหรับผู้ปฏิบัติจริงผู้เลี้ยงงัวจริงเนี่ย
เพราะว่าแบบนี้ดีกว่าครับ
แบบปูนดีกว่านะพ่อเนาะนี่ครับพี่น้องแบบปูนเดี๋ยวให้คุณพ่ออธิบายก่อนว่าหนากว้างหลายปานใดปูนนี่สูงเท่าใดกว้างเท่าใดพ่อ
นี่กว้าง60 เส้นครับ
60 เส้นนะครับกว้าง60 เส้น
ครับ
นะครับสูงเลยพ่อ
สูง20ครับ
นะครับสูงก็คือจากขอบขึ้นมานี่บ่
จากขอบครับ
20นะครับอยู่ในนี่นะครับ20นะครับก็เฮ็ดเป็นก้นแอ่งเนาะ
ครับกดแองครับ
เป็นแอ่งนะครับ ความสูงของเพิ่นนะครับ อันนี้ก็ช่องก็ออกเล็กก็คือไปเบิ่งเขามาหรือว่าพ่อดีไซน์เองเลย
ไปเบิ้งน้ำในเหรอครับ
ไปเบิ่งว่าเนี่ยนะครับซ้ำนี่งัวน้อยติดออกก็พอนี่คันซ้ำนี่คิดว่า
ครับ ออกครับ
ออกเนาะ
ออกครับ
อันนี้สำหรับใส่งัวใหญ่ได้พี่น้องคันงัวน้อยก็จะเฮ็ดอีกแบบนึง
ครับ
นะครับถ้าเป็นงัวน้อยต้องมีล็อกให้เพิ่นเองเป็นล็อกของงัวน้อยต่างหาก นะครับก็200,000นะครับได้8ล็อกก็พอ
ครับ
200,000ได้8ล็อกนะครับผมก็สิใส่งัวแม่ลูกใส่ งัวสาวก็ได้นะครับจะให้แยกโตหรืออยู่น้ำกันก็แล้วแต่เฮาดีไซน์เอานะครับผมก็ถือว่ามั่นคงนะครับทำความสะอาดก็ง่ายๆนะพ่อเนาะ
ครับทำความสะอาดง่ายครับ
กวาด ครับฟางก็เก็บออกทุกเช้านะครับเก็บขี้เก็บฟางทุกเช้าเลี้ยงงัวถ้าอยู่กับงัวตลอดนะครับเก็บฟางเก็บขี้นะครับผมไปใส่โล่งเลื่อนนะครับเดี๋ยวย่างให้พ่อพาไปเบิ่งโล่งเลื่อนนะครับก็
ถูกต้องครับ
บรรยากาศดีพี่น้องของพ่อเพิ่นนะครับมีข้างหลังก็เป็นบ่อนะครับ เป็นบ่อเดี๋ยวก่อนไปเบิ่งโล่งเลื่อนให้พ่อพาไปเบิ่ง ผมเรียกว่าเป็นอีหยังที่ สมบูรณ์แบบสำหรับพ่อนะครับผมมาเห็นคอกคุณพ่อเพิ่นคอกฟางนี่ก็โอ้เบิดหลายในพ่อคอกฟาง
ขอฟังหมด40,000ครับ
เบิด 40,000 นะครับผมคอกฟางนี่คุณพ่อเฮ็ดไว้เบิด 40,000 สามารถจุได้จักก้อนพ่อ
450ก่อน
ประมาณ400ถึง500ก้อน
ครับ
ประมาณ500ก้อนนะครับ ก็จริงๆอัดได้หลายกว่านี้นะครับแต่พ่อเพิ่นเล่าล็อกหมื้นี้ยาวลงมาอีกจักหน่อย
ครับ
นะครับนี่ครับที่ผมพูดถึงว่ามันสมบูรณ์แบบตรงนี้แหละครับ คุณพ่อเพิ่นมีหน้าอยู่ข้างๆคอกงัวเพิ่นก็ปลูกข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เด้อพี่น้องข้าวโพดเลี้ยงสัตว์จักไรพ่อทั้งเบิดที่ปลูกอยู่ตอนนี้
ปลูกตอนนี้10 ไร่ครับ
10 ไร่นะครับพี่น้องข้าวโพดเลี้ยงสัตว์10 ไร่กับงัวจักโตกับพ่อ
วัว9 ตัวครับ
9 โต10 ไร่9 โตนะครับก็ปลูกตั้งแต่เกี่ยวข้าวแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ
นะครับหน้าฝนก็อาจจะปลูกบ่ได้เนาะ นะครับก็เฮ็ดไป
ครับปลูกได้ครับ
เฮ็ดข้าวเนาะพ่อเนาะ
ครับเห็ดหน้าเห็ดเข่าครับ
เอานะครับก็ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เด้อพี่น้องนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกโจทย์หนึ่งนะครับสำหรับผู้เลี้ยงงัวแล้วว่าโอ้ยข้อยบ่ได้ปลูกหญ้าข้อยเฮ็ดจังไดนะครับ วานจักเดือนพ่อได้เก็บมาให้มันกินงัวประมาณ
2 เดือนพอดีครับ
2 เดือนพอดีนะครับนี่นะครับบ้านสวนปลายนานะครับคุณพ่อเพิ่นก็นี่นะครับผู้เฒ่าไว้เกษียณไว้เอลี่นี่ครับบ้านเลื่อนไทย นะครับมีสระ เลี้ยงปลาบ่อเลี้ยงปลานะครับแล้วก็มี มองบรรยากาศนะครับผมนั่งชมวิวจิบกาแฟนะครับนี่แหละครับบรรยากาศนอนอยู่นี่ทุกพื้นบ่พ่อ
นั่นทุกมือครับ
นอนอยู่นี่ติดแอร์บ่พ่อ
บอครับ
เปิดพัดลมมาบ่
ธรรมชาติเลยครับ
ธรรมชาตินะครับเอานี่นะครับความสุขเดี๋ยวผมข้างในเรื่องของโรงเลื่อนพ่อเก็บไว้ทา เก็บ นะครับขี้งัวออกมาเนาะพ่อเนาะ
ครับเดี๋ยวถึงว่า
นะครับเอามาไว้นี่นะครับขี้งัวเอามาเก็บไว้นี่ ก็เอาไว้ทาใส่หญ้าเนาะพ่อ
ใส่หญ้าครับ
ใส่หญ้านะครับ
ถ้าเหลือก็ใส่หน้าใส่เข่าครับ
ใส่หน้าใส่เข่าดีเพิ่นเฮ็ดโรงเลื่อนไว้แสดงว่า แผ่นว่างไว้เด้อพี่น้องค่อยๆเฮ็ดไปบ่แม่นว่าเฮ็ดเทื่อเดียวคุณพ่อเพิ่นก็ว่าเพิ่นเฮ็ดหลายหลายหลายเทื่ออยู่เนาะ
เฮ็ดมาหลายปีแล้วครับ
ค่อยๆขยับเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ปี2 ปีจังไดมามีขนาดนี้นะครับอันนี้ส่วนหนึ่งก็ตรงนี้เป็นโซนงัวสาว นะครับเพิ่นมี2ตัวเพิ่งจับแยกแม่ออกมานะครับ เอา นะครับอันนี้ตัวที่แรกเพิ่นท้องพ่อได้อยู่พ่อแม่นี่ผสมไป
ยังบ่ผสมครับ
ยังไม่ได้ผสมเป็นงัวสาว
งัวสาวครับ
นะครับจักเดือนแล้วพ่อตัวนี้
22 เดือนครับ
22 เดือนนะครับ ลูก CY ป่ะพ่อ
ลูกที่ไหว้ครับ
ลูก CY 096 22 เดือนนะครับพี่น้องเดี๋ยวนี้พ่อว่ามี ลูกน้องมาจองไว้แล้วนะครับจองไว้เพิ่นว่า
รอบผสม
ผสมติดทอกแต่เพิ่นกันสิมาเอาไปเลี้ยงนะครับตัวนี้มาว่าท่านเด้อพี่น้องขออภัยหลายนะครับสำหรับผู้มักลูก CY 096นะครับตัวนี้จองกันหลายมาได้แล้วพ่อนี่
ครับ บอกกันไว้จองไว้100,000ครับ
จองไว้100,000นะครับบอกกันไว้100,000ในราคาติดทองนะพ่อเนาะ
ครับ
เอานะครับอันนี้ลูก CY นะครับนี่ครับตัวนี้แหละครับเป็นลูกสาวของแม่ที่อยู่คอกที่ว่าเป็นแม่บอกที่ล่างมดลูกนะครับตัวนี้ F1 นะพี่น้องนะครับส่งจดแล้วนะพ่อเนาะ
ส่งโจทย์แล้วครับ
ตัวนี้ F1 ส่งจดไปแล้ว นะครับ จักเดือนแล้วพ่ออายุเพิ่น
9 เดือนครับ
9 เดือนนะครับเอาผม ไม่ได้เข้าไปแล้วพี่น้องนะครับเอา อายุ9 เดือนเมืองพี่น้องลูกสาวพ่อใดครับพ่อ
แดงใบเล่ครับ
แดงใบเล่นะครับผมเอาเอซีบาร์ นะครับ แดงใบเล่นะครับของ
มงคลฟาร์มครับ
มงคลฟาร์มนะครับ ส่วนสูงกับไปร้อย ประมาณเกือบ130แล้วพี่น้องนะครับเบื้องไทยง่ายดีนะครับ เอานะครับเปิดเจ้าบาทกับพ่อตัวนี้
เปิดด้วย100,000ครับ
เปิดไป100,000นะพี่น้องสำหรับผู้หางัวแม่สาวนะครับเปิดไป100,000ราคาห้องก็จะมาต่อรองน้ำพ่อเพิ่นเอานะครับ ผู้ใดมักสนใจ ก็ติดต่อพ่อเพิ่นมาได้นะครับยืนยกดีนะครับตัวนี้ เอาลูกแดงใบเล่แล้วพี่น้องนะครับผู้ใดหา อยากเก็บเข่าคอกไป ตี F ไปจดไปโอนพ่อเจ้าของผมตีให้ F1 แล้วนะครับผมอนาคตลูกของแม่นี่ก็จะเป็น F2 นะครับสามารถส่งจดได้ พ่อจดกับสมาคมเลยครับ
สมาคมบำรุงครับ
บำรุงพันธุ์นะครับบำรุงพันธุ์นะครับผมก็ล่องเบิ้งครับโอนกันได้อยู่ดอกครับพี่น้องนะครับเอา นะครับเอาถ่ายคลิปนะครับให้คุณพ่อ ฝากจังหน่อยนะพ่อนะครับเลี้ยงงัวมา2 ปี ก่อน early เตรียมโตแล้วก็มาเริ่มนี่เป็นยังไงพ่อความสุข
ครับความสุขก็คือเฮาไม่ต้องคิดอย่างไรครับ ตื่นเช้ามาก็อยู่กับงัว
อยู่กับงัว
ครับ
นะครับผม รายได้เด้พ่อรายได้จากการเลี้ยงงัวนี่คิดว่าสามารถอยู่เลี้ยงเจ้าของได้บ่ในมุมมองของพ่อเลี้ยงอยู่กับงัวนี่
ถ้า คือเป็นจังซี่ครับผมก็เคยคุยกับหมู่พวกอยู่ว่า
ครับ
2 ปีแรกนี่เฮาสิมีการลงทุนครับ
ครับผม
ลงทุน หลังจากนั้นก็คือปีที่3มันก็จะได้เป็นผล
ครับ
นะครับก็สิสามารถเลี้ยงตัวเองได้ครับ
ก็คือ2 ปีแรกอาจจะต้องเป็นมีงบมาลงทุนจังหน่อยเนาะ
ครับครับงบลงทุนจักหน่อย
ผู้งบบ่หลายก็ลงตามเนาะตามงบเนาะ
ครับ
ผู้มีแน่ก็อาจจะเริ่มไปได้เร็วกว่า
ครับ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือความพร้อมก็คือปีที่3คือผลผลิตจากปีที่3นี่มันจะเริ่มมา
ครับ
นะครับงัวเฮาสามารถที่จะ
สามารถเลี้ยงเขาได้ครับ
แบ่งปันออกไปได้เนาะ
ครับ
สามารถเลี้ยงเฮาได้นะครับในเรื่องของอาหารสถานที่ก็เฮ็ดบ่ต้องไปถึงขนาดว่า200,000คือพ่อเพิ่นเนาะ
ครับ
นะครับอาจจะเป็นไม้ก็ได้เนาะพ่อเนาะไม้ยูคาเดี๋ยวก็อยู่ได้ครับอยู่ที่การดูแลดูที่การบริหารจัดการนะครับผมแต่ละมือดูแลงัวอาหารนะครับผมแล้วก็มีระบบการจัดการสุขาภิบาลที่ดีให้งัวเฮาไม่มีปัญหาเนาะก็อยู่นี่ยุ่งหลายบ่พ่ออยู่นี่
ไม่ ตอนหน้าฝนครับหลายครับ
หน้าฝนก็หลายอยู่เนาะ
ครับ
ได้คุ้มผ้าบ่พ่ออยู่นี่
บ่ครับ
บ่ได้คุ้มเนาะ
ใส่พ่นครับ
ใส่ ยาในพ่อสิพ่อใส่พ่นเอาความรู้ซ้ำเพิ่มรับผู้บ่อยากกางมุ้งนะ
ผมใส่ ยาของ ไอ้ที่มันปลอดสารเนี่ยครับ
เป็นยาแบบปลอดสารเนาะ
ครับ
เป็นธรรมชาติซอยได้หลายบ่พ่อเอาถ้าลองใส่
เป็น ลายครับ ครับ
พ่นทุกมือบ่หรือจังมือเทื่อนึง
มือเป็นมือครับ
มือเว้นมือพ่นใส่พื้นหรือใส่โตงัว
ครับ ใส่รอบคอกครับ
รอบๆคอกเล่นบ่พ่อ
ครับ
ไล่หยังเนี่ยยุ่ง
ไล่ยุงไล่แมลงครับ
ไล่ยุงไล่แมลงนะครับถือว่าซอยได้นะครับอันนี้เอาไว้เป็นแนวทางด้วยพี่น้องนะครับสำหรับผู้เพิ่นปฏิบัติจริงความรู้เก็บความรู้ออกมาฝากกันนะครับผมก็ถือว่าเป็นแนวทางสำหรับผู้อยากจะเลี้ยงนะครับอยากติดต่อเพิ่นอยากสอบถามคุณพ่อนะครับติดต่อเบอร์โทรใดก็พ่อ
เบอร์โทร081
081
265
265
7612ครับ
7612นะครับผม
ครับ
อยู่บ้านใดก็พ่อ
อยู่บ้านกอกครับ
บ้
ตำบลดงแดงครับ
านกอกตำบลดงแดง
อำเภอจตุจังหวัดพิมานครับ
อำเภอจตุนะครับผมนะครับผู้ใดสนใจก็มาเยี่ยมคอกได้นะครับมีอีกคอกหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
ครับ
คอกนั้นมีอีกตัวพ่อ
ตอนนั้นมีอยู่7 ตัวครับ
7ตัวนะครับผมเป็นลูกผสมผู้ใดอยากแบ่งกันมาหาคุณพ่อก็ให้คุณพ่อเพิ่นพาไปเบิ่งเด้อครับพี่น้องนะครับอยู่กลางทงผมบ่ได้นำไปเบิ่งให้นะครับขอให้ได้หลายนะเพิ่นมีอยู่2คอกนะครับเอามาฮอดคอกเพิ่นแล้วให้เพิ่นพาไปเบิ่งก็ได้ฮะอยู่คอกเพิ่นงบยังบ่ถึงอยู่พุ่นก็สิบ่งบก็สิบ่ได้แพงถึงขนาดนี้
ครับ
นะครับเอาขอบคุณขอบคุณคุณพ่อหลายๆครับผมนะครับผมวันนี้เฮาลูกข้าวเหนียวเสียอีสานก็มีโอกาสเด้อครับพี่น้องพาพี่น้องมาเยี่ยมชมมาเป็นกำลังใจให้ผู้เพิ่นเลี้ยงงัวมือใหม่นะครับผมได้เป็นแนวทางนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมสอบถามคุณพ่อมาได้อยากได้งัวไปเลี้ยงสอบถามได้นะครับผมหรือว่าแนวทางการเลี้ยงเป็นจังไดผู้เริ่มไปก่อนผู้กำลังสิเริ่มก็จะได้เป็นแนวทางเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับแนวใด
ครับขอบครับ
save คุณพ่อก็แนะนำได้นะครับผม save ค่าใช้จ่ายไปผู้เฮ็ดมาก่อนก็ถือว่าเป็นความรู้นะครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สำหรับขอบคุณคุณพ่อหลายๆครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ